สวัสดีครับ ผมพัทแอดมิน KPkatana นะครับ วันนี้พัทก็จะมารีวิว เป็นตัวท็อปเลยตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมของร้านเราเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัว honsanmai นะฮะ packaging ที่มาก็จะมีตามนี้เลย ถุงผ้าแพรนะครับ น้ำมันโซจินะครับกล่องสุดท้ายยังดี แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ตัวดาบเลยครับผม นี่นะฮะ เป็น honsanmai ฝักหนังกระเบนนะครับผม แล้วก็มีเขาควายกันกระแทก 3 จุดนะครับ นี่เขาควายกันกระแทก 3 จุด แล้วก็พันเชือกซาจิโอะสีดำขาวนะครับ Tsuba เป็นลายมังกรกินหางนะครับผม ตัวนี้จะเป็นโลหะ ไม่ใช่เป็นโลหะ เป็นทองแดงผสมทองเหลืองนะครับ ฮะเป็น fitting เข้าชุดกันนะครับ เข้าชุดกันหมดเลย หนังกระเบนแท้สีขาวนะครับ พันเชือกสีดำอย่างนี้นะครับผม ก็มาดูใบดาบกัน ใบดาบที่ผมชโลมน้ำมันแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับคือลายฮามอน นี่นะฮะ ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นลายตีทบอยู่ข้างใน จะสังเกตลายตีทบ เห็นไหมครับ เห็นลายตีทบไหม จะเห็นลายตีทบอยู่ข้างใน Habaki ตา Miryo ตาร้านเรานะครับผม เล่มนี้นะฮะ ก็เล่มนี้เป็นเล่มที่พรีเมียมสุดๆเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เราดาบนำเข้าดาบเข้ามาแล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่ามีเจ้าของแล้วด้วยเหมือนกันครับผมนะฮะโดนคว้าไปกลางอากาศเลย ก็เล่มนี้ใครอยากทราบราคาก็ inbox มาถามกันได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะตอบเองครับผม หรือว่าใครอยากได้สเปคแบบนี้นะฮะหรือว่าอยากจะได้สเปคแบบอื่น เป็น Tsuba แบบอื่น เป็นแบบไม่อยากได้มังกรกินหางแบบอย่างนี้ก็แบบอื่นก็มีครับผม แต่มังกรกินหางความหมายดีนะ ในความหมายคนจีนก็คือประมาณอารมณ์ประมาณว่า ใช้กินไม่หมดอะไรประมาณนี้ครับผมอะไรประมาณนี้ร่ำรวยเงินทองอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกคือเล่มนี้ก็คือเป็นสายมูนิดนึงนะฮะเป็นมังกรหมดเลย อะไรแบบนี้นะครับผมก็ตามนั้นแหละครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ดาบสั่งทำเป็น honsanmai ก็ inbox มาคุยกับเราได้นะครับผม หรือว่าเป็น T10 T10 ธรรมดา T10 ตีทบทุกอย่างสปริงอะไรพวกนี้ได้หมดครับ มาคุยกันครับผม วันนี้ขอบคุณลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ